เพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็มีชัยเหนือโลก และความเชื่อของเรานี่แหละ เป็นชัยชนะที่มีชัยเหนือโลก พี่น้องในโลกทุกวันนี้นะคะเรามีรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นด้านลบนะคะไม่ว่าสงคราม ไม่ว่าโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ที่เด็กอายุ สิบสี่นะคะยิงคนในห้างดังนะคะหลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นข่าวเชิงลบที่ทำให้เราเห็นว่าโลกนี้เนี่ยได้เข้าอยู่สู่ยุคสุดท้ายจริงๆนะคะพี่น้องแล้วการที่เราเนี่ยเสพเสพข่าวทุกวัน ตอนนี้เราสามารถเห็นข่าวได้ในทุกที่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นจากทีวีหนังสือพิมพ์จาก TikTok จาก Facebook จากทุกสื่อนะมันสามารถเข้ามาเพราะฉะนั้นพี่น้องลองคิดดูว่าในแต่ละวันของเราเนี่ยเรารับข่าวสารเชิงลบเนี่ยมากแค่ไหนนะคะมากจนทำให้เรานั้นเกิดความกลัว มากจนที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกหดหู่โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราต้องระมัดระวังนะคะในการที่เราดูข่าวต่างๆในการที่เราเห็นข่าวต่างๆพี่น้องเมื่อเราดูเสร็จแล้วเราควรอธิษฐานแล้วก็ชำระนะว่าขอพระเจ้าชำระหูชำระตาชำระความคิดจิตใจของเราอย่าให้เรานั้นเข้าเกี่ยวข้องกับความรู้สึกด้านลบนะคะแต่เราต้องใช้พระวจนะของพระเจ้านั้นเข้ามาแล้วก็ แทนเข้าไปนะคะแล้วความกลัวเนี้ยมันจะสามารถฝังรากสำหรับ คนที่ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้เติบโตหรือว่าไม่ได้มีพระวจนะเป็นพื้นฐานที่มั่นคงนะคะจะทำให้เกิดการหวั่นไหวง่ายนะคะ โดยเฉพาะการที่ดูแล้วไม่ชำระออกไปนะคะสิ่งหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นในเราก็คือความกลัวนะคะช่วงที่มีโควิดนะคะผู้คนมากมายก็กลัวแม้กระทั่งคริสเตียนนะคะเพราะว่าก็มีคนที่เป็นคริสเตียนนั้นก็เสียชีวิตด้วยโควิดเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวเหมือนควบคุมไม่ได้นะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอนุญาตปล่อยให้ความคิดของเรานั้นมีความกลัวขึ้นมาแสดงว่าเราไม่มีความเชื่อนะคะแต่สิ่งที่พระเจ้าบอกเราว่าความเชื่อของเราเนี่ยมันมีชัยเหนือโลกนะความเชื่อของเรามีชัยชนะอยู่เหนือความเจ็บป่วยอยู่เหนือโรคภัยที่ เราเป็นอยู่เหนือโรคระบาดทั้งหลายที่เกิดขึ้นในโลก ชัยชนะอยู่เหนือความกลัวทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าให้ความกลัวนั้นเข้ามาครอบงำเราแต่ให้พระวจนะของพระเจ้านั้นครอบงำเรานะคะ ในพระธรรมพีในพระคัมภีร์ลูกาบทที่สิบแปดข้อแปดนะพระองค์ถามคำถามที่กระตุ้นความคิดของเราว่าเมื่อบุตรมนุษย์มาท่านจะยังพบความเชื่อในแผ่นดินโลกหรือนะคะหมายความว่าเราต้องยืนหยัดความเชื่อของเราโดยไม่คำนึงถึงว่าสถานการณ์ที่อยู่รอบตัวเราเนี้ยกำลังเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เกิดสงครามอิสราเอลปาเลสไตน์นะคะมีการฆ่าฟันมีการทำร้ายผู้หญิงเด็กอะไรเงี้ยมันเป็นข่าวที่หดหู่มากและทำให้เราเห็นจิตใจของมนุษย์ว่าทำไม มันเป็นเช่นนี้ได้จริงๆหรอ เราคิดว่ามันจะมีแค่ในหนังนะพี่น้อง แต่ในชีวิตจริงมันก็เกิดขึ้น มันเป็นเรื่องที่น่าหดหู่มากนะ แต่เราจะไม่ให้ความหดหู่หรือความกลัวเข้ามานะพี่น้อง พระเจ้าให้เราอยู่ในโลกนี้เพื่อเราอธิษฐานเผื่อสิ่งเหล่านี้ เราไม่สามารถที่จะส่งตัวเองเข้าไปเปลี่ยนแปลงสถานการณ์หรือว่าช่วยกู้ทุกๆคนที่มันเกิดเหตุร้ายกับเขานะคะ แต่ หน้าที่นั้นเป็นของพระเจ้า ส่วนหน้าที่ของเราคือเราอธิษฐานเผื่อสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด ไม่ว่าจะเป็นสงคราม ไม่ว่าจะเป็นความน่าสงสาร หรือสิ่งที่เกิดขึ้นจากความป่วยของโลกนี้ ความอ่อนแอของโลกนี้นะคะ เราทำได้อย่างหนึ่งคือการอธิษฐานด้วยสิทธิอำนาจ เมื่อเราอธิษฐานเผื่อสถานการณ์สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้อง พระเจ้าจะใช้เหล่าบรรดาทูตสวรรค์ของพระองค์ไปทำสงครามแทนเรานะไปเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ การเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เป็นของพระเจ้า หน้าที่การอธิษฐาน แล้วการเฝ้ายาม การเฝ้าระวังนั้นเป็นของเรานะคะที่เราจะร่วมมือกับพระเจ้าที่จะให้สำเร็จนะเพราะฉะนั้นในโลกนี้ตอนนี้นะแม้กระทั่งคริสเตียนเราจะรู้สึกว่าเราเริ่มมีความกลัวนะเพราะว่าทุกอย่างเนี้ยกำลังเกิดขึ้นแบบที่พระคัมภีร์พูดถึงในยุคสุดท้าย สงครามกำลังเกิดขึ้น โรคระบาดกำลังเกิดขึ้น แต่ข้าพเจ้าหนุนใจพี่น้องว่าเมื่อเรามีพระเจ้าพี่น้องอย่าให้ความกลัว อย่าให้ความกังวลเข้ามาครอบงำไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะพระเจ้าได้ให้สัญญากับเราแล้ว ในพระธรรมสดุดี เก้าสิบเอ็ด นะคือเราต้องมั่นใจในการปกป้องของพระเจ้า เมื่อไหร่ที่รู้สึกกลัว พี่น้องยกพระคัมภีร์ข้อนี้ขึ้นมาเลยนะในช่วงที่เกิดโควิดเกิดโรคระบาดนั้นข้าพเจ้าใช้พระคัมภีร์ข้อนี้ทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นจึงไม่กลัวเลยนะทุกสิ่งมันอยู่ในการครอบครองของพระเจ้า แล้วแน่นอนว่าทุกสิ่งมันเกิดขึ้นตามที่พระเจ้าบอก เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงครอบครองแล้วพระเจ้ารู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วพระเจ้าก็รู้แล้วว่าพระเจ้าจะปกป้องเรานะคะเพราะฉะนั้นให้เรา หยุดที่จะกลัว หยุดที่จะกังวล แต่หันมานะคะแล้วก็ยึดในพระวจนะของพระเจ้า แล้วอธิษฐานให้มากขึ้น อย่าเปิดช่องว่างในความคิดของเรานะคะให้ความกลัวเข้ามา แต่ขอให้ความคิดของเรานั้นจะเต็มล้นไปด้วยพระวจนะของพระเจ้านะคะ แล้วสิ่งหนึ่งที่อยากให้พี่น้องมั่นใจนะคะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในโลกนี้นะคะพระคัมภีร์ใน ได้พระคัมภีร์โคโลสีบทที่สองข้อสิบห้านะคะได้พูดแล้วว่าไม่ว่าวันนี้มารซาตานฤทธิ์อำนาจแห่งความมืดของมันจะเป็นยังไง แต่มันอยู่ใต้ฝ่าเท้าของพระเยซูแล้วนะเพราะฉะนั้นเราจึงไม่มีอะไรที่จะกลัว เมื่อพระเอ่อเมื่อพระเยซูนั้นได้ทำลายอำนาจของความมืดแล้วได้ กดมันไว้นะคะพระเยซูได้ทำให้ซาตาน พระพระเยซูได้ทำให้ซาตานนั้นเป็นอัมพาตทำลายแผนงานของมันทุกอย่างนะและพระองค์ทรงประจานพวกมันและวิญญาณชั่วของมันไว้บนไม้กางเขนในสิ่งที่พระองค์ทำนะเพราะฉะนั้นพระเยซูได้คว่ำสิ่งเหล่านี้ลงแล้วและพระเยซูได้กดอำนาจมืดเหล่านี้ไว้ภายใต้ฝ่าเท้าของพระองค์เพราะฉะนั้นสิทธิอำนาจของนั้นเป็นของเราด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเราจึงไม่มีอะไรจะต้องกลัวแต่เราจะต้องยึดในความจริงในความสว่างคือพระวจนะของพระเจ้าที่เราจะพูดออกมาด้วยความเชื่อนะคะเพิ่มความเชื่อในชีวิตของเรานะคะให้เราอธิษฐานแบบนี้นะคะว่า เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความเชื่ออัศจรรย์และความเชื่อที่มีชัยชนะเหนือโลกนี้ เป็นชัยชนะที่มีชัยชนะอยู่เหนือความเจ็บป่วยอยู่เหนือความกลัวอยู่เหนือความกังวลทุกอย่างความเชื่อนั้นมีชัยชนะอยู่เหนือความอ่อนแอและชีวิตของพระเจ้ากำลังทำกิจอยู่ในเราและทำให้เรานั้นมีชัยชนะที่เหนือกว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเชื้อไวรัสสงครามผลกระทบใดๆจะไม่มีอิทธิพลอะไรต่อชีวิตของเราเพราะเราอยู่ภายใต้การอารักขาและการปกป้องของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และพระองค์ทรงรอบรู้เราอธิษฐานเราเราปฏิเสธเชื้อโรคเชื้อร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ข้าพเจ้าเดินในการครอบครองนะครอบครอง อยู่เหนือความเจ็บป่วยอยู่เหนือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเรารู้ว่าไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นเรามีชัยชนะเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นชัยชนะของเราและพระองค์ทรงให้ชัยชนะที่อยู่เหนือโลกนี้ให้กับเราไว้ครอบครองแล้วแล้วเรามีสิทธิอำนาจในการครอบครองร่วมกับพระองค์เราอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ